สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันที่เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ สาขาท่าคันโทอีกเช่นเคย วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะคะ เป็นรุ่น 50 แรงคานบนนะคะ เดี๋ยวให้ดูสินค้ารอบคันก่อนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเราเปิดขายเพียง 525,000 บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง 30,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้อุปกรณ์เสริม 2 ชิ้นนะคะ ได้เป็น ผานนะคะ ผานหลังนะคะ ผานพวน6นะคะ แล้วก็เป็น คานบนนะคะ ได้ 2 ชิ้นนะคะ ในราคานี้เลย สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถซื้อเป็นเงินสดแล้วก็เงินผ่อนได้นะคะ เริ่มดาวเพียง 30,000 บาทเท่านั้นนะคะ รับชมสินค้าทดลองขับได้ที่ตำบลกรุงเก่านะคะอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ รถเรานะคะเช็คให้ 200 จุดรอบคันนะคะ ฟรีค่าจัดส่งระยะทาง 300 กิโลเมตรนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากดูเป็นรุ่นอื่นนะคะ เราก็มีหลากหลายคันนะคะ นอกจาก 50 คันบนแล้วนะคะ ก็ยังมี 40 นะคะ 36 แรง MU นะคะ หาเป็นรุ่นไหนไว้ใช้งานหาเงินสดหรือเงินผ่อน สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook นะคะ หรือว่า ช่อง YouTube นะคะ ในเพจได้เลยนะคะ search เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ สำหรับท่านไหนที่ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ ขอจบการรีวิวสินค้าเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ